ครับผมสวัสดีครับผมช่างเดชนะครับ วันนี้มาแถวที่ถนนศรีนครินทร์นะครับ ผมก็เป็นปั๊มน้ำมันปตทนะครับ ตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นศูนย์การค้านะครับ แยกย่อยให้เช่านะครับ ผมก็โซนนี้พี่พลอยกรุณาให้ช่างเดชมา ติดตั้งให้อีกรอบแล้วครับ แล้วก็ใช้บริการช่างเดชประจำนะครับ ผมก็ไม่ทิ้งกัน ตัวนี้จะเป็นชุดบานฟิกซ้ายสามช่องนะครับ แล้วก็มีช่องเล็กด้านข้างอีกสี่ช่องเป็นลูกเต๋านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดบานสวิงคู่กระจกใสอบดำนะครับ ผม บานสวิงคู่อบดำไออลูมิเนียมอบดำนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็น ทำเป็นร้านไปรษณีย์ ทำเป็นที่ศูนย์ไปรษณีย์นะครับ ที่ผมทำประจำนะครับตามปั๊มน้ำมัน นะครับ ก็สนใจมาได้ครับสวนถนนศรีนครินทร์นะครับ ผมก็ อ่า ตรงนี้ก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วครับผมสนใจติดต่อช่างเดชนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ไอ ดี ไลน์ช่างเดช ดี อี เอส เก้า สาม ห้า ห้า นะครับ ลูกค้าจบงานแบบสวยๆครับผมตอนนี้ทีมงานก็เก็บของขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับ ขอบพระคุณมากครับ วันนี้ก็บ่ายสอง เสร็จครับผมใช้เวลาห้าชั่วโมงนะครับ งานชุดเท่านี้นะครับ ผมขอบคุณมากครับ